สวัสดีครับ เนมจากช่อง KNOW Name นะครับ ใครกำลังจะดูรถ BMW นะครับ ที่พร้อมใช้ไม่ต้องซ่อมแล้ว แล้วไม่อยากขาดทุนต้องคันนี้เลยนะครับ คันนี้ซ่อมเกินราคารถบอกเลย ตอนนี้ผมอยู่กับ BMW E46 นะครับ ตัวนี้เป็น 318i ปี 2003 เป็นรถไฟยกแท้นะครับ คันนี้ผมซ่อมครบทุกอย่างตั้งแต่สี เบาะหุ้มหนังใหม่ ซ่อมเบ็ดเสร็จบิลเกิน150,000นะครับ คุณสามารถซื้อ EC6 ที่ซ่อมครบหมดแล้ว ในราคาคันนี้นะครับ เพียงแค่ 199,000 บาทครับ ช้าอดจะแลกจะเธอจะขายก็ทักมาได้เลย ใครดูช่อง KNOW Name นะ จะรู้ว่าตอนนี้ KNOW Name Garage มีอู่ service นะครับ ซ่อมรถให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าใครเห็นที่ผมมีลูกค้านะครับ ซื้อรถมือสองเนี่ย โดยเฉพาะ EC6 เนี่ย หรือ E39 นะครับ เอารถเข้ามาซ่อมนะ ซื้อรถแสนกว่าบาทนะ ซ่อมแบบจบๆที่ใช้นะครับ ใช้เงินเกินแสนกว่าบาทหมดเบ็ดเสร็จนะครับ เกือบ300,000หมดเลย ผมไม่ได้บอกว่ารถดีไม่ดีนะ คนที่ซื้อรถแบบนี้นะครับ อาจจะไม่มีความรู้ อาจจะไม่มีคอมพิวเตอร์ หรืออาจจะไม่เคยรู้ว่ารถต้องซ่อมอะไรบ้างนะครับ แต่จากประสบการณ์ผมเนี่ย ผมอยู่กับตัวรถแบบนี้ทุกวันนะครับ รู้เลยว่าซื้อมาปุ๊บต้องทำอะไรบ้าง เตรียมงบประมาณเท่าไหร่นะครับ ดังนั้นซื้อแบบนี้ครบเสร็จเลย EC6 นะครับ BMC 3อ่ะตอนนี้เป็นรถที่น่าใช้มากนะ ส่วนใหญ่ผมพูดกับพี่ตรงๆนะครับ คนที่โทรมาซื้อเนี่ย ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ใช้มันทุกวันหรอกครับ ก็มีส่วนหนึ่งที่ใช้มันทุกวันนะครับ มันเป็นรถที่ขับดีมาก แล้วราคาตอนนี้จับต้องได้ แต่คุณต้องมี เงินเพื่อ service อยู่แล้วนะครับ ถ้าไม่ได้ซ่อมสภาพแบบนี้นะ ผมบอกอย่างนี้ ปีหนึ่งเนี่ย คุณจะต้องเตรียมงบประมาณไว้ ผมว่าประมาณ 5-10% ของราคารถเพื่อ service ครับ แต่ถ้าคุณทำถึงแล้ว คุณจะไม่โดน service ใหญ่แน่นอนนะครับ อย่างเช่น ส่วนใหญ่ที่ผมเจอนะหนึ่งระบบอากาศ ระบบหม้อน้ำนะครับ ปั๊มน้ำทั้งหมดคุณต้องเปลี่ยนให้มันตรงรุ่น เนื่องจากว่าบางคนซื้อมานะครับ แทบไม่ตรงรุ่นสักอย่าง สุดท้ายมาพังทีเดียวพังหมด ซ่อมหนักมากนะครับ ดังนั้นถ้าคุณจะซื้อไม่ต้องซื้อกับผมก็ได้นะ ผมแนะนำว่าให้คุณน่ะศึกษาค่าใช้จ่ายจากการซ่อมรถแต่ละรุ่นในช่องผมก่อนนะครับ ไม่ต้องซื้อกับผมก็ได้ ผมอยากจะแบ่งปันจะได้เป็นวิทยาทานว่าจะซื้อรถต้องเตรียม service แล้วก็มีหลายคนที่อยากซื้อ แต่ก็ตัดสินใจไม่ได้ แล้วก็ไปชอบไปฟังคนอื่นมาว่า ซ่อม service แพงระวังอย่างนู้นอย่างนี้ ผมบอกเป็นกลางอย่างนี้ ซ่อมแพงไหมแพงครับ ไม่มีอะไรถูกครับ แต่ถ้าซ่อมรถยุโรปคุณต้องซ่อมให้จบ ถ้าคุณซ่อมจบนะ แล้วคุณต้องใช้ห้ามจอด ส่วนใหญ่ที่มาปัญหาถึงผมคือไม่ใช้ครับ พอไม่ใช้แล้วจอดแล้วพังครับ ดังนั้น ถ้าคุณซ่อมถึงนะครับ แล้วคุณได้ใช้มัน ผมแนะนำว่ามันเป็นรถที่ขับดีมาก บางคนนะครับมี จุดมุ่งหมายในฝันว่าเขามีรถ ที่เขาอยากขับตั้งแต่เด็กๆอย่าง BM นะครับถ้าเขาซื้อตอนนี้ได้ผมแนะนำให้ซื้อนะเนื่องจากว่าราคาตอนนี้มันถูกมากแล้วนะครับ E46 คันนี้นะซื้อไปไม่ต้องทำอะไรแล้วครับผมทำให้ครบหมดแล้วทุกระบบ 1 ก็คือระบบเครื่องยนต์นะครับเปลี่ยนหัวเทียนคอยเช็คทุกอย่างมาหมดแล้วนะครับมีคลิป EP ที่ทำคันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ2คือระบบกล่องกุญแจครับคันนี้เจ้าของเก่ามาแบบเปลี่ยนมาแบบประหยัดแล้วก็ไม่ตรงเลยจัดการเปลี่ยนกล่อง EWS นะครับปัญหาที่เจอบ่อยๆคือเรือนไมล์แล้วก็จัดการเปลี่ยนซ่อมแล้ว กุญแจทำให้ใหม่หมดแล้วนะครับ 3 ภายในเป็นเบาะนะครับตัวนอกมีซันรูฟครบนะครับ เบาะอย่างเดียวก็ 20,000 กว่าบาทแล้วนะทำสีก็ 25,000 นะครับพวงมาลัยเนี่ยเป็นพวงมาลัย M ก็10,000 กว่าบาทแล้วนะครับบอกเลยว่าโคตรคุ้ม 199,000 บาทครับเดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันว่ารถน่าใช้ขนาดไหนเดี๋ยวผมจะลองขับให้ดูอีกอย่างนึงลืมคันนี้ท่อเป็นท่อ M3 ปล่อยคู่เรียบร้อยแล้วนะครับโคตรหล่อเลยโอเคครับถนนโล่งๆจะลองเหยียบให้ดูนะ โอ้โหเสียดายรถข้างหน้าเบรกนะครับ เวลารอบมันมานะมันขึ้นไปเลยนะครับเนี่ย คันนี้เกียร์เปลี่ยนดีหมดนะครับมีท่อคู่ผมว่าเสียงท่อคู่กำลังดีนะ แล้วก็เนื่องจากว่าเป็นเครื่อง NA นะครับต้องรอรอบมันนิดนึงแต่ถ้ารอรอบเนี่ย เกียร์2เกียร์3เกียร์4นี่ผมว่าโอเคเลยความร้อนไม่มีปัญหานะครับเราทำให้หมดแล้วนะเหยียบปุ๊บเลี้ยยาวๆผมว่าก็ ซิ่งกว่า318ธรรมดาเนื่องจากว่าคันนี้ทำเครื่องมาดีนะครับแล้วก็จริงๆทำท่อมาหมดแล้วนะครับขับซิ่งหล่อเลยนะครับทรงนี้ดี 199,000 บาทครับเดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันว่าตัวรถน่าใช้ยังไงครับ
นะครับตัวนี้เป็น 318 IA ไฟยกปี 2003 นะครับ คันนี้ซ่อมครบหมดแล้วถ้าจะซื้อทำเสร็จแบบนี้นะครับซื้อจบๆเลยคุณลองศึกษาคลิปผมได้นะครับแต่ละคันที่เอาเข้ามาเนี่ยซื้อรถถูกแต่สุดท้ายไม่จบคันนี้ซ่อมให้จบครบหมดแล้วนะครับตัวรถเป็นปี 03 แท้ๆนะครับสีรอบคันเราทำมา 20,000 กว่าบาทนะครับรวมทำสีตัวคิ้วข้างทั้งหมด 25,000 นะมีบิลให้ดูนะครับ สีสวยหมดแล้วนะครับกันชนหน้าให้ดูกันชนหน้าจะเป็นทรง M3 นะครับ หล่อๆไฟตัดหมอกเปลี่ยนให้ใหม่แล้วด้วยนะครับ ไฟหน้าเป็นซีนอนลูกแก้วนะครับกระจังหน้าเป็นกระจังหน้าสีดำสวยเลยรถไม่ต้องทำสีแล้วนะครับตัวนี้จะเจาะครีบ M3 นะครับเป็น Kevlar มานะครับล้อเป็นล้อขอบ 18 นะครับ ยางพอใช้ได้นะแล้วก็เซ็ตทรงนะครับผมว่าทรงรถคันนี้นี่โอเคเลยช่วงล่างเราจัดการเปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้เราจัดการเปลี่ยนโช้คใหม่ให้นะครับโช้คใหม่มือหนึ่งเลยนะครับช่วงล่างทำให้ครบเลยไหนๆเราทำให้มันพร้อมใช้แล้วแล้วก็จัดการเปลี่ยนให้เลยนะครับดูจากสีรถทั้งหมดนะครับสีเท่ากันเนื่องจากเพราะมันทำพร้อมกันหมด คิ้วข้างทำสีให้หมดแล้วนะครับ ซันรูฟนะครับซ่อมมาพร้อมนะครับอันนี้คิ้วยางพร้อมนะครับที่ปิดข้างในพร้อมหมดแล้วนะครับซ่อมมาครบเลย นะครับมาดูด้านหลังกัน สีสวยเลยข้างหลังนะครับอย่างแรก กันชนหลังนะเขาจะทำมาเป็นทรง M3 เรียบร้อยแล้วนะครับ ทำท่อคู่มาแล้วนะครับ โอเคเลย ขับดีไฟนะครับก็แต่งเป็นตัว LED นะครับไฟแต่งเรียบร้อยแล้วนะครับทั้ง2อย่างเลย ชิ้นนี้นะผมจัดการเปลี่ยนให้แล้วนะครับ ส่วนใหญ่มันจะชอบหักแต่ผมจัดการเปลี่ยนหมด ติดจอ Android พร้อมกระมองหลังพร้อมเลยนะครับมาดูภายในของ E46 กันนะครับกุญแจเรามีให้2ดอกนะ ตัวนี้ล็อกนะครับแล้วก็ปลดล็อกเราทำกุญแจให้ใหม่นะครับสร้างกุญแจให้ใหม่เลย อย่างแรกนะครับอยากให้ดูคันนี้ก่อนภายในเราจัดการทำมาให้ใหม่หมดแล้วนะครับภายในหุ้มหนังใหม่นะครับทั้งหมดเป็นสีดำ นะครับ20,000 กว่าบาทนะหุ้มหนังใหม่หมดเลยนะครับย้ำว่าหนังใหม่คุณมาดูได้ หนังใหม่หมดอย่างที่2นะครับแผงประตูเนี่ยจะเป็นแผงประตูตัวนอกนะครับตัวนี้จะแผงประตูตัวนอกแล้วก็ตัวนี้จะเป็น Kevlar หมดนะครับติดฟิล์มกรองแสงมาให้ครบหมดแล้วแผงประตูเป็นตัวนอกก็สวยอีกแบบหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นข้างในเราจะทำเป็นสีดำให้หมดเลยนะครับ ตัวนี้ไฟเป็นไฟออโต้เรียบร้อยแล้วนะครับปีใหม่ๆจะเป็นไฟออโต้หมด กุญแจอยู่นี่นะสตาร์ทนะครับ สตาร์ททีเดียวติดเลยนะครับ โอเค มาดูอย่างแรกก่อนนะพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยตัวนี้เป็นพวงมาลัย M3 แท้นะครับพร้อม paddle shift นะพวงมาลัยตัวนี้นะครับ ผมขายอยู่10,000 กว่าบาทนะครับ18,000นะต้องบอกแค่พวงมาลัยก็คุ้มแล้วเนาะมี cruise control ครบนะครับ เล่นใช้ cruise control ได้นะเนี่ยกด cruise control ใช้ได้นะครับ กด cruise control นะครับใช้งานได้ปกติเลยนะแล้วก็ paddle shift ตัวนี้ยังใช้ไม่ได้นะครับถ้าใช้ได้ต้องซื้อ spiral มาอีกตัวหนึ่งนะครับมาติดตั้งอีกทีหนึ่งตัวนี้ cruise control ใช้ได้เปิดปิดตรงนี้ได้นะครับกดตรงนี้ปิดได้หมดเลยตัวนี้ตัวก็จะเป็นบวกลบเสียงจากเครื่องเสียงนะครับ ต่อจอ Android มาเรียบร้อยนะครับต่อเป็นตัว CAN bus ที่มันสามารถ sync กันได้เลยนะครับ ไฟเป็นไฟออโต้มีไฟตัดหมอกหน้าหลังพร้อมนะครับ แอร์เย็นนะครับ ติดฟิล์มให้ครบหมดแล้วเนาะ นะครับภาษีไม่ขาดคอนโซล ไม่เหนียวนะครับคอนโซลสวยเลย นะอันนี้ดู BC นะครับอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันต่างๆนะครับ มาดูจอ Android นะคันนี้เราซ่อมแอร์มาเรียบร้อยแล้วนะครับแอร์เย็นเจี๊ยบบอกเลยแอร์เย็นมากเดี๋ยวดูบิลทั้งหมดที่ซ่อมนะติดจอ Android มาพร้อมนะครับ แอร์เย็นอยู่แล้วนะหัวเกียร์ทั้งหมดเป็น Kevlar หมดเลยนะครับ เกียร์สามารถบวกลบได้นะครับเนี่ยตัวนี้บวกลบสปอร์ตได้นะครับ บวกลบเป็น1 2ได้นะครับเกียร์ใช้งานได้ปกติ ถุงพวกนี้เป็นถุงแท้นะหนังแท้ M นะครับ หนังแท้หมดเลยนะครับ อันนี้เป็นไฟฉุกเฉินนะอันนี้เป็นล็อกนะครับ กระจกงานใช้งานได้นะครับเราจัดการเปลี่ยนให้หมดแล้วนะทั้ง4ด้านนะครับลืมบอกตัวนี้พับกระจกได้นะครับจัดการซ่อมให้ครบหมดแล้วนะ ฝั่งนี้ก็พับได้นะครับ ถ้าเราจะเปิดนะ นี่เปิดได้นะครับ เรียบร้อยนะครับ พับได้พับได้หมดเลยนะครับ ดูบิลนะครับ อันนี้เป็นบิลซ่อมรถนะทะเบียนนี้นะครับ ดูที่เราทำให้นะครับทำสีนะครับ เช็คจุดคอยจุดระเบิด เปลี่ยนหัวเทียนนะครับ ล้างเน็ตปีกผีเสื้อนะครับ วาล์วแอร์ O-ring นะครับ ท่อหัวเทียนนะครับ หัวหมอนเนี่ย เสาซีนะครับ ซ่อมเบรกหน้า ซ่อมภายในน้ำมันเบรกนะครับ แผงจิ้งหรีดเปลี่ยนแล้ว เบาะนะครับเนี่ยติดฟิล์มเนี่ยทั้งหมดลงโปรแกรม EWS นะครับ บิลนี้นะครับ 96,000นะ คุณดูนะ 96,000นะครับ อันนี้ทำช่วงล่างนะครับ ยางเบ้าโช้ค ลูกหมากกันโคลงนะครับ โช้คอัพหน้าเป็นของใหม่นะ 5,500นะครับ เนี่ยทุกอย่างหม้อน้ำนะครับ น้ำมันเกียร์ เปลี่ยนน้ำมันเกียร์ให้เรียบร้อยนะครับ ประเก็นทุกอย่างเนี่ย บิลนี้อีก 25,000นะครับ มีบิลนี่ทำกุญแจเพิ่มนะครับ เปลี่ยนลูกปืนหลังนะครับ เปลี่ยนน้ำมันเฟืองท้ายนะครับ ซ่อมซันรูฟนะครับ ยางใหม่ 4 เส้น จอยดอยนะครับ ซ่อม rack นะครับ เห็นป่ะเราซ่อมทุกอย่างเนี่ย บิลนี้อีกประมาณ 30,000กว่าบาทนะ มันมีบางอย่างที่เราทำให้ลูกค้าเก่าฟรีนะครับ คุณคิดดูบิลนี้คือแสนกว่าบาทแล้วนะ คือคุ้มมากๆแล้วนะ ถ้าคุณมานั่งทำนะครับ ผมบอกเลยว่าบานปลายมากๆนะซันรูฟใช้งานได้นะครับ เปิดปิดอย่างนี้ใช้งานได้นะครับ ใช้งานได้หมดเลยนะ ปิดอย่างนี้แล้วก็ปิดตรงนี้เข้ามานะครับ ผ้าหลังคาทุกอย่างสีดำเราจัดการเปลี่ยนให้หมดแล้วนะครับ อุปกรณ์เนี่ยเปลี่ยนครบให้หมดเลยนะครับ สีดำสวยนะ นี้สวยทุกอย่างเลยนะครับ ใครได้คันนี้ไปโคตรคุ้มดูด้านหลังนะครับ ปัญหา EC6 อีกอย่างนะ คิ้วชิ้นนี้นะครับ มันชอบหลุดล่น เราจัดการซ่อมเปลี่ยนให้หมดแล้วเนาะคุณดูภายในข้างหลังนะครับ สวยงามหมดเลยนะ คุณดู เนี่ยทุกอย่างสวยหมดเลยนะครับ ต้องบอกว่าเราจัดการหุ้มให้ใหม่หมดแล้วนะครับ ข้างหลังเนี่ยคุณดูแผงประตู สวยมากเลยนะครับ นั่งข้างหลังเนี่ย EC6 อ่ะไม่แคบเกินไปแล้วก็ไม่กว้างเกินไปนะครับ ข้างหน้านี่คือผมนั่งสูง 185 ผมเซ็ตเนี่ยผมก็ยังนั่งเหลือนะ สวยงามนะครับ ผมว่ารถคันนี้ถ้าเอาไปขับ พร้อมใช้ต้องสภาพราคานี้เลย คุณทำเองคุณบานเชื่อผม
โอเคครับ ได้เห็นรายละเอียดและสเปคของตัว BMW Series 3 นะครับ 318i ซ่อมครบหมดแล้วปี 03 นะครับ ไม่ต้องซ่อมแล้ว ขายขาดทุนให้ 199,000 บาทครับ ใครสนใจคันนี้ครับ รับแลกรับเทิร์นรับขายอยากฝากขายจัดไฟแนนซ์ได้ประมาณ120,000นะครับ ขึ้นอยู่กับเครดิตลูกค้านะครับ บอกเลยว่าจะซื้อรถ EC6 นะ ซื้อพร้อมใช้ยังไงก็จบกว่านะครับ ถ้าคุณทำเอง แต่ถ้าคุณชอบยินดีทำเองเลยนะครับ รถยุโรปอย่าประหยัดนะ เชื่อผม เจ็บทีเดียวครับ เจ็บจบ เจ็บทีทีแต่เจ็บน้อยๆ คุณโดนบานแน่นอนนะครับ สุดท้ายจะแลกจะเทิร์นจะขายจะฝากขายก็ add ไลน์ตาม QR Code ตามนี้ได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย